รวยมากส่องค่าตัวเบลล่าราณีแพงเวอร์สมเป็นซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทย เป็นสาวสวยที่ตอนนี้ยังโสดแถมความปังเข้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งละครภาพยนตร์โฆษณา มีเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะสำหรับนางเอกซุปตาร์เบลล่าราณีแคมเปญแน่นอนว่าระดับนางเอกแถวหน้าอย่างเบลล่าแล้วนั้น เรื่องค่าตัวไม่ต้องพูดถึง เพราะแพงสมฐานะแน่นอน โดยค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ตอนละ 80,000 บาท ค่าตัวโฆษณาเริ่มที่ 9 ล้านบาทต่อ 1 ชิ้น และออกงานอีเวนต์อยู่ที่ 200,000 ต่อครั้ง สำหรับเบลล่าเป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษ สังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 3 เป็นที่รู้จักกับบทบาทกรองแก้วจากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกด เกศสุรางค์จากบุพเพสันนิวาสปรากฏตัวครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2554 ในละครเรื่องรอยมารและแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในมึงกูเพื่อนกันจนวันตาย